เรื่องนิพพานนี้ ไม่เกี่ยวกับอยากหรือไม่อยาก เพราะถึงแม้ว่าอยากก็ไปไม่ถึง และไม่อยากก็ไปไม่ถึง หน้าที่ คือทำความดีไปเรื่อยๆ จนเมื่อสิ้นกิเลสแล้วนิพพานก็จะปรากฏขึ้นเอง ด้วยการที่เข้านิพพานจะเรียกชื่อตาม การเห็นของพระไตรลักษณ์คือ หนึ่ง ผู้เจริญวิปัสสนาจนเห็นไตรลักษณ์คืออนิจจัง ความไม่เที่ยง อันปราศจากนิมิตเครื่องหมายแล้ว เพ่งอนิจจังต่อไปจนบรรลุมรรคผล มีนิพพานเป็นอารมณ์เรียกว่าอนิมิตตนิพพาน สอง ผู้เจริญวิปัสสนาจนเห็นไตรลักษณ์หรือทุกข์ ว่าทนอยู่ไม่ได้ ต้องแปรเปลี่ยนไปหาปณิธิ คือที่ตั้งไม่ได้ แล้วเพ่งทุกข์ต่อไปจนบรรลุมรรคผลมีนิพพานเป็นอารมณ์เรียกว่าอัปปนิหิตนิพพาน สาม ผู้เจริญวิปัสสนาจนเห็นไตรลักษณ์มีอนัตตาเห็นความไม่ใช่ตัวตนบังคับไม่ได้ เป็นความว่างเปล่า แล้วเพ่งอนัตตาต่อไป จนบรรลุมรรคผลมีนิพพานเป็นอารมณ์เรียกว่าสุญญตนิพพาน พระพุทธเจ้าทั้งหลาย คือท่านผู้รู้เป็นผู้ได้ผู้ถึงแล้วซึ่งพระนิพพาน จึงได้กล่าวว่านิพพานเป็นอย่างยิ่งเป็นบรมธรรม ถ้ายังไปไม่ถึงก็ไม่อาจจะกล่าวได้ ไม่สามารถให้รู้ได้ เป็นการยากที่จะอธิบายให้เข้าใจได้โดยง่าย ดังเช่นครั้งหนึ่ง วัชโคตปริพาชก ได้กราบทูลถามพระบรมศาสดาเป็นข้อๆว่า หนึ่ง ภิกษุผู้มีจิตหลุดพ้นอย่างนี้แล้วจะเกิดในที่ไหน ตรัสตอบว่า ไม่มีคำว่าเกิด สอง ถ้าอย่างนั้น ไม่เกิดใช่หรือไม่ ตรัสตอบว่า ไม่มีคำว่าไม่เกิด สาม ถ้าอย่างนั้น เกิดด้วยไม่เกิดด้วยใช่หรือไม่ ตรัสตอบว่า ไม่มีคำว่าเกิดด้วยไม่เกิดด้วย สี่ ถ้าอย่างนั้น เกิดก็ไม่ใช่ไม่เกิดก็ไม่ใช่ใช่หรือไม่ ตรัสตอบปฏิเสธอีก วัจโคตปริพาชกจึงทูลถามถึงเหตุผลที่ปฏิเสธ และแสดงความรู้สึกว่า ครั้งแรกก็เลื่อมใสแต่บัดนี้หมดความเลื่อมใสเสียแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า ธรรมนี้ลึกซึ้งยากที่ท่านผู้มีความเห็นอย่างอื่น มีความพอใจอย่างอื่นมีความเพียรอย่างอื่น มีอาจารย์อื่นจะรู้ได้ ตถาคตจะขอถามให้ท่านตอบ หนึ่งถ้าไฟลุกโพลงอยู่เบื้องหน้าท่าน ท่านรู้หรือไม่ ปริพาชกทูลตอบว่ารู้ สอง ไฟลุกโพลง เพราะอาศัยอะไร ปริพาชกทูลตอบว่าเพราะอาศัยเชื้อคือหญ้าและไม้ สาม ถ้าไฟดับเบื้องหน้าท่าน ท่านรู้หรือไม่ ปริพาชกทูลตอบว่ารู้ สี่ ไฟไปทางทิศไหน ปริพาชกทูลตอบว่า ไม่มีคำตอบไฟลุกโพลงขึ้นเพราะอาศัยเชื้อเมื่อหมดเชื้อและไม่เติมเชื้ออื่นอีกก็ไม่มีอาหาร มัน นับได้ว่าไฟดับแล้ว จึงตรัสว่า ตถาคตก็ฉันนั้นละขันธ์ห้าพ้นจากการนับว่าเป็นขันธ์ห้า เป็นผู้ลึกซึ้งนับไม่ได้อย่างไม่ได้ เปรียบเหมือนมหาสมุทรไม่มีคำว่าเกิดหรือไม่เกิด วัชโคตปริพาชกกราบทูลสรรเสริญพระธรรมเทศนาว่ามีแก่นสารและแสดงตนเป็นอุบาสกถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต